สวัสดีครับ ตัวนี้ก็คือลำโพงรุ่น B6 นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนี่กำลังเหมาะมือแบบนี้เลยนะครับ ความสูงประมาณ 15 เซนนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางตัวนี้ประมาณ 7 เซนครึ่งครับ มีปุ่มกดด้านบนควบคุมอยู่ 5 ปุ่มนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ on off ตรงนี้เลย ฟังก์ชันเขาก็คือนะครับ ฟังเพลงผ่าน USB ฟังเพลงผ่าน T-Flash Card ฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับ รับฟังวิทยุ FM ได้ด้วยนะครับ เวลาฟังวิทยุ FM ก็เสียบสายไมโคร USB เข้าตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ด้านหน้าเขาจะมีไฟ RGB นะครับ เปลี่ยนได้ 6 รูปแบบเลย แบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบที่ 4 แบบที่ 5 แล้วก็แบบที่ 6 ครับ แล้วก็กดค้างไว้ก็ปิดไฟได้ด้วยนะครับ นี่เราไปฟังเพลงกันต่อสักนิดนึงนะครับ เนี่ยเขามีระบบ True Wireless นะครับ เชื่อมต่อลำโพงเป็นคู่แบบนี้นะครับ ลิงก์กัน 2 ตัวฟังเพลงเดียวกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้เดี่ยวก็ได้ ใช้คู่ก็ได้นะครับ นี่สะดวกมากๆเลย มีสายคล้องมือในตัวให้แบบนี้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ นี่เลยลำโพง B6 จาก dpower ครับ สวัสดีครับ